ครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับช่วงหลัง สลากกินแบ่งรัฐบาลออกครับ บ้านเลขที่แม่ร่างทรงหอมหวนครับ570ครับ เพิ่นได้บ่แม่นน้อยๆครับ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นทุกผู้ทุกคนที่อยู่นำเพิ่นนี่ก็ได้ทุกคนครับ ลอตเตอรี่คนละบ่แม่นน้อยๆครับ อย่างบ่ได้ได้4-5หมื่นครับ เอาครับก็มาชมบรรยากาศนำกันนะครับเนาะ
เดี๋ยวไปซื้อ
ติดตามแม่ร่าง
ได้กันทั่วหน้าครับงวดนี้ครับได้เฮ ครับลอตเตอรี่กันล้นมือครับ
โชว์ใหม่หน่อยสิคะเจ๊โชว์ใหม่หน่อยค่ะ
ครับผม ครับผม
ยินดีด้วยค่ะ
ได้เฮครับโอ้
ผู้ติดตามชุดใหญ่ทั้งหลังนู่นค่ะ
ติดตามได้ทุกคนครับ ได้ทุกคนเลยครับเด้อ จนล้นมือครับลอตเตอรี่
ล้นมือ
ล้นมือครับไม่มีมือจับแล้วครับ
อื่นพันตรวจพอดีมันเบิด ว่าได้เก็บสวนนะมึงจะตรวจไหม
ถูกจนล้นมือครับลอตเตอรี่ครับผม
แม่สมพรว่าอยากได้ของยาวมาด่วนๆมันบ่ได้เด้อยามคืนนั่นดอกมื้ออื่นมื้อรุ่นพุ่นล่ะถ้าถามปู่บังกรนั่นดอกว่าปู่สิจัดมื้อใด
มือ ครับ
ปวดแขนเลยเด้อ
จนล้นมือ
จนล้นมือค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ยังไม่ได้ตรวจ ยังไม่ได้ตรวจ
อันนี้ก็เป็นเตือบเนี่ย
ครับผม
แม่ล่าง
โอ้มาแล้วครับมาแล้วปู่ให้โชค
ปัดถือเอาหน้า
ปู่ให้โชคแล้วเนาะครับเนาะ ปู่ให้โชคเขาแล้ว
ของแท้ได้ในวันที่16
ครับผม
เนี่ยวันที่16ได้570หลายหลาย47อันนี้ชุดนี้470
หลายอีหลี
ครับผม
อันนี้อันสูตร5ใบมึงเนาะ
11 ใบ
สูตร5ใบได้470เพิ่นว่าสูตรใหญ่บ่ครับมันไปซื้ออยู่ไส
ล้นมือ
5 ใบค่ะท่านผู้ชม
สูตรนี้5ใบ บันชุดนี้ก็เป็นสูตร อันนี้
เพียบค่ะ
สูตรนี้2ใบ570 570รวมกันเป็น20ใบ
ครับผม
20ใบเป็น
ออกมาเอง
ที่หอประทับชีปะขาวค่ะร่างทรงแม่หอมหวนค่ะ570เพียบ
ไปซื้อ
จนล้นมือค่ะ
เป็นจังบุญเป็นจังคุณ
ได้ทุกคนนะครับเนาะได้ทุกคน ผู้ติดตามแม่ล่างเพิ่นก็ได้ทุกคนครับ จ้างบ่ได้4-5หมื่นครับบ่หลายดอก นิดๆน้อยๆครับเอา
พอได้แก่
ครับผมพอได้แก้เพราะว่า ปู่เพิ่นให้โชคแล้ว มูลเพิ่นก็ได้มาอยู่หอประทับ
ความสูงว่า170เนาะ
ครับผม
บัดนี้เพิ่นมานับฐานใส่เลยว่า176เพิ่นว่าบัดที่แรกก็ว่า170 170
แต่เมื่อวานเราเอ็น76หนูก็ยังโอ้
บ่เพิ่นมาบอกกันเพิ่นมาเว้าไอ้จวนฟังว่าความสูงมัน
170
รวมฐานแต่ว่าเพิ่นมาวัดนี่170
ครับผม
หุ่นปูน่ะ170 แต่เพิ่นรวมฐานเป็น176เพิ่นว่า
อู้จักใบละนี่เต้สรุปเลยนี่
20
20เลยค่ะล้นมือเลยค่ะ
ว่า
ซุ่มรางวัลอื่นบ่ทัน
ครับผม เอามันเห็นก่อนนี่เนาะจะจ่อก่อนนี่ละ70ตรงๆครับ
17ใบ
ใครเป็นร่วมหมดทุกคนก็บ่ต่ำกว่าหลายร้อยใบอยู่
17ใบ
อันนี้ได้17
มาเร็วมาเร็ว
ครับผม
ผู้ติดตามเท่าไหร่นะคะ
17ใบ
17ใบค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
รักแน่อยู่
ส่วนต่างกันหลายกว่าหันครับ
คุณที่ว่าสิได้ล่ำอยู่ตัวซะมื้อแรก
เ
เฮ็ดแต่เวียนเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนาะแต่เวียน
โอ้
เจียบมื้อนี้ได้รับบ่ยังว่า
บอกเลยตัว
เพราะว่ากองยาวเดี๋ยวถ้าถามปู่เบิ่งเนาะเพราะว่าแม่สมพรอยากได้ว่าบนปู่ว่าสิได้เอาของยาวมาให้ปู่ฟังบัดนี้ยามคืนมันบ่เป็นตาจัดน่ะนะ
ครับผมเนาะ
บ่เป็นตาจัดแล้วก็ว่าใจฮ้อนเว้ากับปู่ก็ได้คือเก่านั่นล่ะก็เรียกเพราะว่าเขาเจ้าบาสิเฮ็ดต้นเงินมาจังซี่นะมันก็ต้องหาเพิ่นเพราะว่าเงินก็บ่ทันไปเอาบ่ทันไปขึ้นเงิน
ครับผม
พวกลูกศิษย์ลูกหาเขาเจ้าก็เฮ็ดผู้ละต้นละต้นจังซี่นะ
ได้เงินมาร่วมกันเนาะจังมาร่วมกันเป็นสรุปมันเนาะเอาไปจัก
เขาเจ้าก็สิแห่เขาแห่อ้อม
แม่น
แห่ให้ปู่เด้อแห่อ้อมเราก็ว่าอยู่คันสูงมันแล้วก็เว้าจังซี่แหมบัดนี้เราได้หลายแหม
นั่นล่ะ ครับผม
แต่นั้นได้เราได้100ใบแล้วเราได้หลายหลายหม่อง
ครับผม
แล้วก็เราสิลงมาอยู่โคราช
โอ้ย
เราหมานี่หลีเนาะ
เนาะจะเป็นโศกของเรา
แล้วก็บอกว่าปู่ว่าสิได้รางวัลใหญ่อยู่ได้ไทยที่ให้พ่อพ่อเสียรางวัลใหญ่อยู่ได้อีหลี
ครับ
อยู่ในคลิปก็มีเนาะ
แต่ว่ารวมแล้วจักสิได้จักล้านแต่ว่าถ้าเบิ่งเพราะว่าเราพันตรวจหมดนี่
เพิ่นกำลังลงมาเนาะค่ะเนาะ
จ้าแต่70แต่70เป็นร้อยก็ใบ
ป้า
เนาะ
แล้วเอาตรงๆเลยเพราะว่า
สมเพิ่นเนาะ
แล้วว่า70เนี่ยดอกล่างสมพรได้หลายแล้วว่า แต่ว่าตัวของปูแล้วก็ซื้ออยู่ แต่ว่าเราเอาไว้ก่อนแล้วตัวนี้เพราะว่าปูเราทวงเราแต่งวดก่อน เราว่า สมพรสิถือเลขอันวันพุธ70ระวังสิเอาจังได๋เลขออกวันอังคารแม่เป็นหลายแล้วสรุปว่า ลูกว่าแม่เป็นหลายแล้วเนี่ยเลขออกวันอังคารจังได๋สิถือวันพุธว่าซั่นพอดีมันวันพุธเดี๋ยวมัน
มื้อนี้วันพุธ
วันพุธแล้วก็นวลเอาแล้ว70เราบ่ยังแล้วเรา ก็โทรมาบอกให้ฟัง
โอ้เนี่ยเพิ่นกำลังเดินทางลงมาอีก
กำลังเดินทาง
โศกต่อเนื่องเลยเนาะเพิ่นเนาะว่าห่างกับไทยทีให้เนาะครับเนาะ
เราเฮ็ดปู่ก็ให้สมนาคุณเราอีหลี
ขายที่มือๆน่ะเนาะมือปูมา
มาไทยใบโฉนดให้ตั้ง3-4 แสน
ผู้เดียวกันแม่นบ่ผู้เดียวกันแม่นบ่
ผู้เดียว
โอ้ย
เดียวกัน
เอา
ผู้เดียวกันเพราะว่าเพิ่นบาเพิ่นบนได้
ครับ ครับผม
แต่บ่ได้เรียกร้องเอาหยังนำเพิ่นคือความหมายเพิ่นบาเองเพิ่นเว้าเองเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นเฮ็ดตามเพิ่นว่านะ คือบ่ได้ว่าแม่เอ้ยคันใดมาไทยเทียเด้อบ่ได้ว่าจังแม่มีแต่ถามว่าจังแม่นเป็นจังบุญหลายดอกปู่เฮ็ดหอเฮ็ดโฮงให้ปู่แล้วขนาดหนี้สินเจ้าของบ่ได้ใช้เป็นหนี้ขนาดอยู่ที่นี่ก็400,000บ่ทันได้จ่ายเพิ่นอยู่ก็เลยเว้าเราฟังเท่านั้นล่ะเราเอ้าเป็นหนี้อยู่ติคันจังซั่น คันจังซั่นบาปู่ได้เด้อสิมาให้เด้อสิมาซอยเด้อแล้วเลยว่าจังซี่ล่ะแล้วเราได้ดังคำเว้าอีหลี
ครับผมโอ้ยโมทนาสาธุนะเพิ่นเนาะครับเนาะ
โมทนาสาธุนำเราก็จังว่าเราคือโศกคือหมาจังมัน
เนาะ ตอนเนี้ย
เฮ็ดได้ตามคำเว้าเจ้าของ
เดี๋ยวเงินล้านแตกแล้วบัดนี้เจ้
เงินล้านเงินล้านเพิ่นยังว่าสิมีผู้รางวัลใดรางวัลใหญ่
โอ้ยครับผม
เอาเก้าคนพอดีนี่แหละ อันนั้นเนี่ยของเจ้า
ครับผม FC อยู่ทางอื่นทางไกลมีผู้ใดโชคมานบ่เนาะครับ
โชคผู้ใดมาน่าจะ
FC แม่ล่างส่งก็อยู่ทางอื่นทางไกลอยู่ต่างประเทศก็ผู้ใดโชคผู้ใดมานนำเพิ่นแน่บ่ครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับเด้อ
เหงื่อแล้วก็แตก
ติดตามครับอย่าลืมติดตามครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจด้วยครับเด้อ
ถือหลายแล้วเพิ่นได้หลายใบแล้วเพิ่นน้ำตาไหล
ครับผม
ดอกไม้
งวดที่แล้วตอบก็ถือ
แม่เนี่ยล่ะผู้ติดตามดอกไม้เพิ่นมาจัด
ที่แล้วไม่ถูกอ้วกแตก
เอาอันไหน
ดอกไม้นี่ล่ะผู้ที่คือน้ำตาไหลอันถือหลายใบ
ตาไหลค่ะท่านผู้ชมเอาสาธุด้วย
ถือกันละน่าให้บ่ถือก็ให้ปูว่า
ถูกก็ร้องไม่ถูกก็ร้องค่ะท่านผู้ชม
มื้อนั้นบ่ถือว่ากันเศร้าแล้วติว่าเป็นยาบ่พี่เขาตาติน้ำตาไหล
ครับผมมันก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ
ดีใจก็ให้
ครับผม
เอาขนม
ธรรมดาละ
ร้องไห้ไปแล้วค่ะท่านหนึ่งดีใจจนน้ำตาไหลดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยค่ะ
นางดอกไม้ปู
ผู้ใดมีโชคมีลาภก็ดีใจ
นั่งดอกไม้
เราเอิญนางดอกไม้ปูน่ะเอิญฉันน่ะ
นั่งดอกไม้ให้ไปแล้วค่ะท่านผู้ชมดีใจหลายเอาดีใจด้วยเนาะครับทุกท่านล่ะค่ะที่มีโชคมีลาภมือนี้เนาะ
ครับผม
ไอ้ว่างสมพรกับว่ากับพ่อน่ะละว่าเสียเอากองเงามาถวายพ่อ
ค่ะ
เออแล้วก็ขึ้นว่าท่านอันมันว่าท่านดอกมันว่าท่านดอกเออเป็นเมื่อนะได้อยู่
จ้าเมื่อนาเนาะค่ะ
เออพ่อกับพ่อเน้นแบบนั้นดอกเห็นว่ากระได
จ้า
เออเขาคือการคืองานกันมีครูส่งครูหมานั่งเดี๋ยวเออเขาสิเฮ็ดต้นเงินมาถวายพ่อเอาเป็นมือนึงแล้วพ่อสิบอกวันเสาร์เออเอาวันเสาร์ก็ได้เอาเป็นวันเสาร์ก็ได้ได้คือเก่าอันนี้เขาเอามางานซื้อ
วันเสาร์
เอามาถวายเออเพราะเป็นหยังเป็นวันเสาร์เด้อ
จ้าจ้า
บอกเขาเอาเป็นวันเสาร์ก็ได้เอาละ
จ้าพ่อจ้า
อย่างไร
จ้า
อย่างเที่ยวหมากนะ
งานสมแขวเจ้
ได้เที่ยวสมใจเลยบัดนี้น่ะ
เอาหลักข้าวสักก้อนได้เห็นว่า
ถามกินน้ำมะพร้าวอีกแล้ว
กินจะได้ว่านี่กินอยู่นะ
พ่อพ่อจ๋า
บ่มี
วันเสาร์ครับผมวันเสาร์
จัดวันเสาร์ลูกวันเสาร์ได้ลูกเด้อได้อยู่
โถแม่นบ่
วันเสาร์ได้อยู่ลูกวันเสาร์ได้อยู่เด้อ
ฮะ
แก้วแก้ว
แก้ว
แก้ว
เอาอย่างมากกับมาเพราะสิ่งนี้ได้เรานั่งอยู่นี่ เออ เออ มาจากตัวอยากม้วนกับมาจากตัว อืม อืม มา ไป
อ่ะ เป็นห้อง
พูดไม่ได้ยินเลยครับผม แค่นี้ก่อนนะครับผมแค่นี้ก่อนครับ
มาโลดมาโลด
มาโลดครับผมมาโลดครับ
โอ้ยถุงใหญ่ถุงน้อยก็เป็น แก้ว ขอน้ำ
น้ำเบิดเลยน้ำลงไปเอาที่อันนั้นก่อน ไปเอาใหม่
น้ำ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แซ่บเว้ย
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวยกมือไปเป็นแผลเลย
เอาข้าวเว้ย
ได้เที่ยวแล้วนะพ่อเนาะ ได้เที่ยวแล้วตั้งแต่เช้าก็ได้เที่ยวเนาะ
แซ่บคัก
สาวไปตั้งแต่เช้า จ้ะ เปิดไฟหน่อยหัวไหมเปิด
มา
ไม่ใส่
กระชัวผัดว่า
เดี๋ยวเบิ่งไปโดนแล้ว
เห็นสิ่งตาว่าข้างเดียว
เอาข้าวมาเสียกันเนี่ย
ต้องให้
เงินชนะ
เอาอะไรก่อน
ไทย
แซ่บคักเลย
ไปแล้วบนปาก โอ้ หอมได้ยาสูบเลย
หอมแท้ยาสูบ
หอมยาสูบเด้
ปากแดงใจไว้
แต่งใจไว้ถูกใจนะหล่อนจ้ะ เออมาปู
เออค่ะ ข้าวแข็ง
เฮ็ดคำใหญ่ๆเฮ็ดปูอยู่พุ่นโอ้ยนั่น
ทำเอายาสูบมาทั้งทีก็ได้มั้ยฮะ ไปแช่ไปไป
ขามั่งเห็นบ่ปากเข้าไปถึงอย่าง ผักเนื้อ
เดี๋ยวมาแซ่บได้นี่เนาะ
หรอกว่า
แง่นตั้งแต่เช้าพุ่นบ่ติ
แซ่บวะ
ว่าสิหยำหมากสามคำสามอีหลีตัวปัว สามคักสามแน่ สามหน้าสามหลังเอ้ย
บอกหมดแล้วก็บ่ได้เนาะคนเนาะ
โอ้ยนั่นตัวยังว่ามันโง่ วันพระบ่มีหนเดียวนะปูเอ้ย ที่มีอีกอยู่ดอก
ข้ามหมกไง ข้าวแถววัง
ข้าวเขียว
เสียงคนปาก แล้วอ่อนซ้อนเนาะปู หักหักตั้งหัก
ข้าแถววัง
นั่น แล้วยำคำใหญ่นั้นข้าเขียวตัว มันบ่คำใหญ่กับบ่คักมันบ่ปู
ครับแม่ ไป ไอ้จังได้เอาบ่ได้น้ำเขาเอา
เอาไหมเอาไหม เอาไหมปู
สิได้อยู่ละ
สาธุ
เอ้ยแต่ว่าแฉบมันนัว สูบจากกระจังไรไม่แห้ง
สาธุ
เอากันไม่ไหวได้แหม โอ้ครับ แต่ยังว่าถามกอกถามกอก
สามกอก ยาสูบกับสามกอก
เข้ามากระถามข้ามถามข้าม อยากกระปุ้งยังไงเขากำปั้นแต่มาอยู่ที่
ก็ว่าอยู่นั่นล่ะ
สามชูน
เออชุนชุนอยู่
เอามาเว้ย แต่เธอหนาเธอตากันอยู่ดอกเขาได้หลายอยู่ดิ
อืม
เขาได้หลายอยู่ดิลูก ทักมาเที่ยงกับคักคือกัน มันไม่ธรรมดานี่
เสียดาย
ย่างโลเหมือนนั่นล่ะ คือสารกันไปได้เหมือนนั่นล่ะ 70 170 รู้ที่ว่าคักครับจะบอกคักว่า80วันท่านนะ
จังตัว
กูไม่บุญ หวังว่าท่านน่าอดเอาสักตัว
เอออดอยู่
เอาอดเอาสักวันว่าตายดอก
คอยอดคอยแง่มันจะได้แทนคำ
พ่อกับเบิ้งนี่นั่นน่ะพ่อกับเบิ้งนี่นั่นน่ะบอกเขาเด้อกองเงาหนาวันเสาร์ก็ได้
จ้า
เอาวันวันคือ
จ้า
เอ้ยเฮ็ดเปิดเงินงามตัวพ่อก็เฮ็ดสีฟอนงามว้ายค่ะ เอาเป็นธรรมดาดิ คักลูกคักลูก เออ โอ้ยแซ่บคัก อยากจุกกับหอมค่อยๆคุณน่ะ คักแรกว่าเอาจักบาทสิว้ายว่าเปิดอีกเพลงน่ะนะ
เพลงบ่ จักบาทแน่บ่
จักบาทมาท่านปู่
จักบาทแน่
จักบาทได้เป็นหยัง
พอหอมปากหอมคอว่าติปู
เอ้า
น้ำพี่
เอ้า
เออบุหรี่บุหรี่บุหรี่ต่อบุหรี่มา
เอ้า จะสั่นได้ไหม
จังตัว
ไอ้เนี่ยก็เหงาอะไอ้เนี่ย ว่าแม่ก็ตายว้าย
บ่คือกะยามันขอเลขน่ะม่วนน้ำปูก็ยังนี่ม่วนก็ยังนี่ปู โอ้ยใจมันหนาวแล้ว โอ้ย
ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับหลัง สลากกินแบ่งรัฐบาลว่าครับเนาะ ปูบ้านเลขที่ปู รถขนทองขนเงินมาเทลงนี่ครับป้ายทะเบียน170ครับ ก็ ตรงกับบ้านเลขที่แม่ร่างส่งเนาะ570ครับ อาอามครับ เพิ่นก็เลยมา ฉลองโศกฉลองไส้เพิ่น ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับช่วงแลงครับ เพิ่นฉลองโชคฉลองชัยครับ ถืก70ครับหมายเลขทะเบียนรถ ที่เขามา เททองเทเงินเททองครับหมายเลขทะเบียนรถ170แล้วก็บ้านแม่ร่างทรงเพิ่นหมายเลขที่570ครับ ถูกทั่วหน้าครับ แสดงความยินดีนำด้วยครับเด้อผู้ใด มีโชคมีชัยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับ จะมีงานใหญ่อยู่ครับเนาะกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวแอดมินสิ ให้ แนวทางให้ครับว่าสิมีช็อตเด็ดอิหยังแหน่ปู่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภต่อเนื่องบ่ ก็กดติดตามไว้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟังครับ